ไปตะลุยกินงานองค์พระปฐมเจดีย์ปี 2567 คลิปนี้มาร่วมสนุกกันนะครับ
ไอ้
ร้านที่ 8 พี่ใช้มือข้างไหนในการกินคอมเมนต์มาเลย เปิดกันที่ร้านแรกครับ ร้านวีดิกสาขานครปฐมจะขายเป็นน้ำนะมีทั้งชาผลไม้ชาไข่มุกแนะนำเลยชาผลไม้ถังนะเนี่ยทุกคนยังเด็ดมีเป็นพวกไอติม
ร้านนี้ มุก แล้วก็
soft serve แบบนี้นะเขียวถั่วแดงก็ยังคือ
ชา
the best อยู่อะครับต่อร้านที่
ไอ้กัน
2 เปียกปูนโดนัทญี่ปุ่นฮอกไกโดเมนูใหม่ด้วยนะเป็นโดปังนะครับเป็นขนมปังเอาไปทอดและราด
โอ้
icing แบบรสต่างๆ ลงส่วนโดนัทที่เอาไปทอดกับเนยเขาก็ยังมีอยู่นะครับปี้นมสดฮอกไกโดอันนี้ก็สดชื่นมากจากหน้าสิเหมือนเด็กได้ของอร่อยที่
ไป ครับ ร้าน
3 จะเป็นร้านบัวลอยเลยทั้งแบบใส่ไข่ไม่ใส่ไข่นะครับบัวลอยจะมีความหนึบๆหน่อยแล้วก็หอมกะทิติดกันเลยจะเป็นร้านผลไม้ดองนะครับดูดิดองกันหลายแบบหลายอย่างเลยเสร็จก็ราดพริกเกลือลงไปแบบนี้นะครับส่วนตัวพี่ชอบเป็นตัวมะม่วงเบาดองต่อกับร้านข้าวบุกไงกินแต่ละทีก็ต้องรอหน้าหนาวนะครับเพราะว่ากินตอนหน้าหนาวมันดีมากกันต่อกับร้านบุฟเฟ่นะครับเป็นร้านรวมเส้นบุฟเฟ่นะทุกคนเพิ่งมาเปิดมาก๋วยเตี๋ยวไก่ขนมจีนส้มตำขนมหวานคือมากันครบ
เห็นนะ ตัว ละ เลย ไอ้กัน จะได้ ไป มี พี่ชอบ